ครับในวันนี้เราข่าวช่วงแรกของเราจะไปเริ่มต้นกันที่กรณีที่อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะครับพร้อมด้วยคณะเดินทางไปที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเพื่อเข้าชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีการเสียชีวิตของประชาชนจากการสลายการชุมนุมเมื่อเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมปี 2553 นะครับต่อศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC นั่นเองเพื่อให้ศาลโลกนั้นรับทราบข้อเท็จจริงแล้วก็รับข้อมูลเพิ่มจากที่นายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมเคยยื่นเรื่องไว้เมื่อเดือนมกราคมปี 2554 นั่นเองนะครับซึ่งแกนนำนปช.ก็พอใจผลการหารือครับกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายกฎหมายของคณะอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ครับแม้จะยังมีปัญหาติดขัดเรื่องเทคนิคทางกฎหมายก็ตามแต่ก็ยังมีสัญญาณที่ดีจากการยื่นเรื่องให้ศาลโลกดำเนินคดีกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกรณีสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ไปติดตามรายงานจากคุณสรัญชนาศรีเชียงสารายงานมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ
ใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงครึ่งสำหรับการหารือระหว่างคณะของนางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.และนายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมทนายความกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของศาลอาญาระหว่างประเทศที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์เพื่อยื่นเรื่องต่อศาลโลกให้รับพิจารณาและดำเนินการกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นกรณีสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม 2553 ทำให้มีประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ภายหลังการหารือนางธิดาเปิดเผยว่าพอใจกับผลการหารือซึ่งทุกคนที่วางตัวไว้ให้ชี้แจงนั้นก็สามารถทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีในเวลาที่จำกัดซึ่งเจ้าหน้าที่ของศาลโลกที่มารับเรื่องก็ค่อนข้างเข้าใจปัญหาของไทย
อันนี้ก็คิดว่าเขาตระหนักถึงปัญหานี้ ถ้าหากว่ามันรุนแรงพอที่แม้กระทั่งเป็นเรื่องของคนหนึ่งคนนะฮะเขาก็ต้องไต่สวนในกรณีนี้ แต่ถ้ามิฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องเป็นไปได้ว่า ถ้าแม้นว่าทางรัฐบาล นะฮะทางรัฐบาลมีการ เซ็นสัญญานะฮะหมายถึงว่ายอมรับสิทธิสภาพ ไม่ใช่สิทธิสภาพนอกอาณาเขต ยอมรับอำนาจศาล ในเวลาที่แน่นอนนะฮะซึ่งนายกสามารถทำได้ อันนี้ก็จะช่วยร่วมกันทำให้การที่จะ ดำเนินคดี ก็คิดว่ามันง่ายขึ้นนะฮะง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับเราก็คือ พวกเราพยายามนำเสนออย่างดีที่สุดเพื่อให้ ICC เข้าใจ ก็คิดว่าถ้ามองประเด็นนี้เนี่ยทุกคนทำงานได้ดีแล้วก็ได้ผล
เขณะที่นายแพทย์เหวงโตจิราการก็เชื่อว่าการหารือกับศาลโลกครั้งนี้มีสัญญาณที่ดี เพราะศาลอาญาระหว่างประเทศได้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายกฎหมายของคณะอัยการมารับฟังการชี้แจงข้อเท็จจริงจากกลุ่มนปช.ขณะเดียวกันก็ได้ชี้ให้ศาลโลกเห็นว่าประเทศไทยประมวลกฎหมายอาญาไม่มีความผิดในฐานอาชญากรรมทำลายล้างมนุษยชาติ นอกจากนี้คณะของนปช.ยังได้ชี้แจงเหตุผลที่ศาลโลกควรจะรับคดีไว้พิจารณา คือกระบวนการยุติธรรมในไทยไม่สามารถดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดได้ชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่สั่งการให้สลายการชุมนุมจนนำไปสู่เหตุการณ์รุนแรงและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่จะทำให้ศาลโลกรับเรื่องไว้พิจารณา ด้านนายโรเบิร์ต อัมสเตอร์ดัม ทนายความกล่าวว่านอกจากประเด็นการเสียชีวิตของประชาชนแล้ว ศาลโลกยังให้ความสนใจสถานการณ์การเมืองปัจจุบันของไทยด้วย โดยเฉพาะการไม่เคารพกฎหมายของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่จะเพิ่มน้ำหนักให้ศาลโลกนำไปประกอบการพิจารณา โดยเน้นที่ผลกระทบของกระบวนการทางกฎหมาย และครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้ประชาคมโลกรับทราบต่อการกระทำของระบอบอำมาตย์ในประเทศไทยด้วย
Because we told the ICC that the behavior of Abhisit and the behavior of the Democrats in Parliament just a few weeks ago occurred because they believe they have impunity.
เราเชื่อว่าเพราะว่าพฤติกรรมของอภิสิทธิ์นะฮะเมื่อปี 2010 พฤติกรรมของพรรคของสมาชิก พรรคประชาธิปัตย์ที่เกิดขึ้นในสภา เมื่อไม่นานมานี้ล้วนสะท้อนสิ่งเดียวกันคือสะท้อนความเชื่อว่าพวกเขาสามารถจะกระทำความผิดโดยที่ไม่ต้องรับโทษ
And the message for all of the red shirts is that the world is watching, and what the Amat are trying to do this time will not go under the radar.
เพราะฉะนั้นข่าวสารที่คนเสื้อแดงต้องการจะ ส่งไป ต้องการส่งให้ฝ่าย คนมีอำนาจที่ประสงค์กำลังจะก่อการที่ไม่ถูกต้องเนี่ยได้รับทราบคือว่าโลกกำลังจับตามองอยู่ และก็ถ้าทำอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่มีทางที่การกระทำอันเลวร้ายเหล่านั้นเนี่ยจะรอดพ้นจากสายตาของโลกไปอีกแล้ว
และแม้ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถประเมินได้ว่าศาลโลกจะรับเรื่องไว้พิจารณาหรือไม่ แต่ศาลก็ได้ให้ความสนใจและพิจารณาถึงความสำคัญของประเด็นนี้อย่างจริงจัง เพราะได้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายกฎหมายของอัยการมาหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วย ซึ่งโรเบิร์ต อัมสเตอร์ดัมคาดหวังเพียงว่าศาลจะมีการไต่สวนเบื้องต้น แม้จะใช้ระยะเวลานานก็ตาม ก็ต้องใช้ความอดทนเพื่อยุติการกระทำที่เป็นการทำร้ายประชาชนและทำให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษ ค่ะหลังจากที่ยื่นเรื่องให้ศาลโลกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อจากนี้ไปก็จะต้องรอผลว่าศาลโลกจะรับเรื่องไว้พิจารณาอย่างเป็นทางการหรือไม่ หากมีการรับเรื่องไว้พิจารณานั้นนะคะ ก็จะมีการนัดคู่ความขึ้นไต่สวนต่อไปค่ะ แต่ระหว่างนี้นะคะก็จะให้นปช.นั้นมีการยื่นเอกสารหลักฐานเพิ่มเติม แต่ขณะเดียวกันทางแกนนำนปช.ก็เปิดเผยนะคะว่าได้เตรียมช่องทางอื่นไว้ หากเกิดข้อผิดพลาด เพื่อไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก และให้เกิดความยุติธรรมในประเทศไทยค่ะ ขั้นตอนต่อจากนี้ของศาลโลกต้องใช้เวลาการพิจารณานานพอสมควร ว่าจะรับเรื่องไว้พิจารณาอย่างเป็นทางการหรือไม่ อีกทั้งยังมีประเด็นทางเทคนิค เช่นเรื่องของสัญชาตินายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หรือการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำของคนคนเดียว หรือมีผู้ร่วมขบวนการด้วย เพราะทางกลุ่มนปช.ได้ยื่นเรื่องให้ดำเนินคดีกับนายอภิสิทธิ์เพียงคนเดียว แต่อย่างไรก็ตามทางแกนนำนปช.ก็ได้ชี้ให้เห็นว่ายังมีบุคคลร่วมขบวนการด้วย ซึ่งระหว่างนี้จะมีการส่งหลักฐานเพิ่มเติมให้กับศาลโลก นอกจากการเดินทางมายื่นเรื่องต่อศาลโลกด้วยตัวเองแล้ว แกนนำนปช.ยังได้เตรียมหาช่องทางอื่นๆ หากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น รวมถึงช่องทางของรัฐบาลไทย ที่จะต้องให้นายกรัฐมนตรีเซ็นสัญญาร่วมลงสัตยาบัน ยอมรับอำนาจของศาลโลก ซึ่งช่องทางนี้ก็จะทำให้การดำเนินคดีง่ายขึ้น เพราะศาลโลกสามารถรับเรื่องไว้พิจารณาได้เลย ธนันมณีวงศ์ถ่ายภาพ สรัญชนาศรีเชียงสา ทีมข่าว DNN รายงานจากประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ